สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่วงนี้มาสายนิดนึง <laughs> มาเป็นครึ่งเดือนแล้วค่ะ เพราะว่าเน็ตไม่ดีกว่าจะโหลดออกไปได้เนี่ย บางทีเป็นวันเป็นคืนนึงนะกว่าจะได้โหลดกว่าจะได้แต่ละอันนะคะ แต่คลิปอะทำไว้หมดแล้ว แต่เน็ตไม่ดีค่ะช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะ ต่อไป มาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ต่อด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ป๊อกนะคะ ชาวราศีพฤษภ เขาบอกว่ามนุษย์ยูมนุษย์ยูมนุษย์ยู มยุตยูอยู่ในอีก7 ปี อยู่ในนี้อีกอยู่ในราศีคุณอีก7 ปีนะมฤตยู ไปอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงนะ คุณต้องเรียนรู้ แล้วเวลาของการเปลี่ยนแปลง ต้องเอาจริงเอาจังกับงานนะคะ การงานจะประสบความสำเร็จ ต้องตั้งใจเรียน ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีนะคะ ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจทำนะงานนะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่ามฤตยูอยู่กับคุณอีก7 ปีนะคะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ถึง7 ปีนะคะ จะมี การงาน การจะทำการอะไรเขาเรียกอะไร งานการจะงานเขียนผิดเนาะ การทำงานแล้วกันนะ การงานของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง การงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะนี่การงานของคุณนะคะ ต่อไปการเงินค่ะ การเงินเดินหน้าอย่างรวดเร็ว มีโอกาสได้เงิน ในวันที่3 กรกฎาคมผ่านมาแล้วนะ <laughs> คุณได้เงินไหมเนี่ย มีโอกาสได้เงิน โดดเด่นในเรื่องเงิน โดดเด่นในเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ ตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไปนะ คุณจะโดดเด่นในเรื่องการเงินนะคะ วันที่3 กรกฎาคมนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องการเงิน แล้วเรื่องของความรักล่ะ เรื่องของความรัก ระวัง เสื่อมหรือหมดแรง คนรักต้องทำใจ การ ดาวความรักร้อนแรง ดาวความรักของคุณร้อนแรงนะคะ เสื่อมหมายถึงเสื่อมอะไร หมดแรง หมดแรง อ๋อ อาจจะเรื่องความรักเนาะ ความรักคุณอาจจะไม่มีแรงอย่างนี้หรือเปล่า นะคะ หรือเสื่อมเรื่องรัก อันนี้คือสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะมฤตยูอยู่กับคุณอีก7 ปีนะคะคุณจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง คุณต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เรียนรู้งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทำใหม่ๆลองสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะการงานของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ไปในทางที่ดีนะคะการงานการเงินของคุณก็มีโอกาสจะได้เงิน โดดเด่นและเด่นชัดแน่นอนการเงินของคุณนะ ตั้งแต่วันที่3 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะการเงินของคุณจะโดดเด่นค่ะ ต่อไปมาดูไพ่ยิปซีนะคะ ดูไพ่ยิปซีต่อค่ะ อย่าลืม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าไปเล่น <laughs> ในแพลตฟอร์มต่างๆ เข้า YouTube อย่างเดียวค่ะเพราะไม่มีเวลา อ้าว ไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรตัวคุณเนาะ ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรตัวคุณ การงานการเงินและความรักนะคะการงานก่อนนะ การงานการเงิน การงานของคุณนะ การงานของคุณระวัง ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อยนะคะ งานของคุณมีเกณฑ์เดินทางนะ มีลูกน้อง ดื้อรั้นอยู่นะไม่ค่อยอยู่ในโอวาท ลูกน้องดื้อรั้นไม่ค่อยอยู่ในโอวาท การงานของคุณสำเร็จค่ะ สำเร็จ อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวอยู่นะเรื่องงานนะ อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวทำธุรกิจได้เงินค่ะช่วงนี้ การงานหรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างได้เงินนะคะลูกน้องคุณระวังดื้อรั้นนิดนึงนะ บอกไม่ค่อยเชื่อฟังนะลูกน้องของคุณนะ ลูกน้องของคุณไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินค่ะ การเงินของชาวราศี พฤษภ การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ การเงินของคุณ คุณเครียดนิดหน่อยนะ คุณเครียดเรื่องการเงิน แต่งาน ดี งานดี การเงินของคุณมี คุณจะมีงานใหม่จ็อบใหม่นะ และเงินก็มากับงานนะคะ เงินก็มากับงานนะ คุณจะมีงานใหม่จ็อบใหม่นะคะ เงินมากับงาน คุณจะเครียดนิดหน่อยนะ เรื่องการเงิน แต่คุณมีโอกาสได้นะ มีโอกาสโดดเด่นเรื่องการเงินนะคะ เรื่องความรัก ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคุณ ถ้าคนที่ เป็นครอบครัวกัน เป็นครอบครัวจะเป็นยังไง ถ้าคนที่เป็นครอบครัวกันเนาะ ถ้ามีครอบครัวแล้ว ก็โอเครักกันมีความสุขดีนะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงาน คุณหมายปองไว้แล้ว ยังไม่แต่งงาน อีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจริงใจกับคุณนะ ทรยศหักหลังคุณนะ อีกฝ่ายหนึ่งนะ ทรยศหักหลังคุณนะ อีกฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามนะ ทรยศหักหลังคุณนะ โดนแทงข้างหลังนะ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว ประคับประคองนะ ความรักความนี้ ดาวความรักตอนนี้ก็คือร้อนแรง อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกันบ้างนิดหน่อยนะคะ ความรักของคุณนะ โชคลาภ โชคลาภของคุณนะ โชคลาภของคุณพฤษภ เป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภน่าจะไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ นะคะ เล่นได้แต่ว่าเอาพอประมาณเนาะ โชคลาภไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องซีเรียส เพราะงานคุณเด่น โชคลาภหายากนึงนะ แต่งานของคุณเด่นนะ การงานของคุณเด่น โชคลาภไม่ค่อยเด่นนะคะช่วงนี้ แต่คุณได้เงินแน่นอน แต่คุณไม่เด่นเรื่องโชคลาภนะคะ เสียงจะดังนิดนึงนะ เสียงรถผ่านไปผ่านมารถไถเอ่ย รถอะไรเอ่ย จะมีเสียงดังๆหน่อยนะคะ ดังมากก็ขออภัยนะคะ แล้วคนที่มีประเด็นเกี่ยวกับด้านความรักนะคะ คนที่มีประเด็นกับด้านความรัก ประเด็นคือกำลังทะเลาะกันอยู่ อ้อ นี่ไง คนที่กำลังมีประเด็นอยู่นะ ประเด็นด้านความรักนะ อาจจะขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีตัวเลือกนะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณมีตัวเลือก มีมากกว่าหนึ่งตัวนะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณมีตัวเลือกมีมากกว่าหนึ่งตัวนะ การเงินของคุณโอเคนะ เรื่องความรักของคุณไม่ค่อยท่าเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณมีตัวเลือกมีมากกว่าหนึ่งคนนะ มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ มียุง <laughs> มีมากกว่าหนึ่งคนค่ะ และมีไพ่เดทและคุณจะขัดแย้งกันรุนแรงคุณจะอาจทะเลาะกันนะ อาจจะทะเลาะกันนะคะ สำหรับคนที่กำลังแอบ คบอยู่แอบ มีใจให้กัน เป็นอย่างไรบ้างคนที่แอบมีใจให้กันก็คือแอบชอบเขาว่างั้นเถอะ แอบชอบเขาแต่ต่างคนต่างถือดาบหมดเลย แอบชอบเขา แต่ไม่กล้าบอกความในใจ นะคะ แต่แอบชอบอย่างเดียว ได้แต่แอบชอบอย่างเดียวไม่กล้าบอกความในใจนะคะ ไม่กล้าบอกความในใจเขา นะคะแอบชอบอย่างเดียว ก็ยังแอบต่อไปนะ ก็ยังแอบต่อไปนะ ดูยุงตัวใหญ่มากเลย <laughs> ยุงตัวใหญ่มากเลย อันนี้คือไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ต่อไปจะเป็นไพ่ป๊อกค่ะ เป็นไพ่ป๊อกนะคะ ไพ่ป๊อกสำหรับคุณ พฤษภ ราศีพฤษภนะคะ จะดูไพ่ป๊อกให้นะคะ ไพ่ป๊อกสำหรับชาวราศีพฤษภ เป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่ทำนาย หนึ่งใบค่ะ หนึ่งใบค่ะ ที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์เสียเงินอยู่นะ ที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์เสียเงินอยู่นะคะ ทั้งได้ทั้งเสียเลยได้มาเสียไปนะคะ ได้แล้วก็เสียนะ การเงินของคุณก็อยู่ในมือของคุณมีความสำเร็จเรื่องการเงินนะคะ ได้มากก็จ่ายมากเหมือนกันนะ ได้มากคุณก็จ่ายมากอยู่นะ ได้มากก็จ่ายมาก ได้มาจ่ายไปนะคะ โอเค ได้เงินใหญ่แต่ก็จ่ายเยอะนะคะ การเงินของคุณนะ ได้เงินมาคุณก็จ่ายไป มันเหมือนทุกขลาภนะคะ เหมือนทุกขลาภอาจจะดูว่าพรุ่งนี้วันที่16อ๋อ หรือเดือนนี้ ไม่ทันแล้ววันที่16ไม่ทันแล้ว <laughs> เพราะว่าเน็ตไม่ดีต้องไป เน็ตบ้าน ต้องไปดูไปส่งเน็ตบ้านนะ โอเค โอเค คุณมีความสำเร็จนะ เดือนนี้ วันนี้วันที่อะไร วันนี้ดูวันที่15วันนี้ดูวันที่15วันนี้วันที่15แต่อาจจะส่งไม่ทันนะ อาจจะส่งไม่ทันนะคะ เอาเสียงดังเต็มไปหมดเลย <laughs> หมา <laughs> หมามันดีใจ คุณมีข่าวดีนะช่วงนี้ ข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานค่ะ แต่ปลายเดือนคุณมีอะไรเสียบางอย่างนะ ปลายเดือนของคุณมีอะไรเสียบางอย่างนะคะ ปลายเดือน ช่วงนี้คุณมีความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานหรือติดต่องานของคุณก็ได้สำเร็จนะช่วงนี้ งานของคุณไปเด่นเลย มีทรัพย์สินอันนี้ที่ผ่านมาก็ได้นะ ผ่านมาคุณอาจจะซื้อทรัพย์สินอะไรบางอย่าง ช่วงนี้คุณมีความเครียดกับญาติมิตรสหายกับเพื่อนร่วมงานกับใครสักคนบ้างนะ หรือลูกน้องหรือบริวารคุณมีความเครียดนะ คุณไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่ดูแล้วความสำเร็จอยู่บนหัวนะ สองสำเร็จเนี่ยนะ สองสำเร็จคุณสำเร็จแน่นอนกับหน้าที่การงานของคุณหรือการเงินการงานนะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินการงาน แต่ปลายเดือนของคุณเสียนะ คุณพฤษภ ปลายเดือนของคุณเสียนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินนิดหน่อยนะ นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินนิดหน่อยนะ ตอนปลายเดือนนะคะ ตอนปลายเดือนนะ แต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนไปแล้วของคุณดีมากเลยนะคะ มีความสำเร็จคุณติดต่องานได้เลยนะช่วงนี้ ติดต่องานก็ได้ข่าวดีนะคะ ถ้าคุณติดต่องานคุณก็ได้ข่าวดีเลยช่วงนี้ มีความสำเร็จหรือเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือความ จะมีโชคลาภก็ได้นะ มีโชคลาภก็ได้ค่ะช่วงนี้มีโชคลาภ โชคลาภไพ่ป๊อกนะ ไพ่ป๊อกจะมีโชคลาภเรื่องการเงินหรือว่าได้เงินนะช่วงนี้นะภายใน 3-4 วันภายในอาทิตย์เนี้ย คุณจะได้เงินนะ แต่คุณปลายเดือนแล้วคุณจะเสียนิดหน่อยนะ เดือนหน้าปลายเดือนนี้นะคุณจะเสียนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะขอร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ